ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกษียณอายุราชการของคุณครูเตือนใจ สิงห์บำรุงนะคะ วันนี้ก็ขอให้พี่ได้พักผ่อนนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยมายาวนานกับการเพาะเมล็ดพันธุ์ให้กับบ้านทุ่งค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ดูแลสุขภาพ หลังจากนี้ก็ได้พักผ่อนยาวได้เที่ยวค่ะ
ขอให้ครูเตือนมีความสุขมากๆ นะ ได้เกษียณแล้ว ถือว่าเติ้นบายแล้วนะทีนี้นะ บ๊ายบาย
มีความสุขมากๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
กลับมาเยี่ยมบ้างนะคะ เพราะเราคิดถึงเสียงหัวเราะของครูเตือน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะก็จะคิดถึงครูเตือนเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
เที่ยวเผื่อด้วยนะคะครูเตือน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน วันเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลา จากกันแสนอาลัยแต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ก็ขอให้คุณครูเตือนนะครับ หลังจากเกษียณแล้วให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ และก็อยู่เป็นมิ่งขวัญของน้องๆทุกคนนะครับ ยามมีปัญหาจะโทรไปปรึกษานะครับ
ขอให้ครูเตือนมีความสุขเยอะๆ อยู่บ้านอย่าเครียด
ขอให้ป้าเตือนมีความสุขมากๆ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ครับก็ขอให้น้องยายนะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ขอให้แวะมาเยี่ยมกันบ่อยๆนะครับผมคิดถึงเสียงหัวเราะนี้ไม่รู้จะแกล้งใครแล้ว แต่ก็ยังไงก็คิดถึงน้องยายเสมอนะครับ
ครับ30กันยานี้ก็ขอให้ชีวิตครูเตือนนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ ใช้ชีวิตเกษียณอย่างเกษมนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และก็ขอให้ คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ
ขอบคุณยายนะคะ ที่ตลอดเวลาทำหน้าที่พี่สาวคนโต ของบ้านหลังนี้ดูแลน้องๆแล้วก็ทุกคนด้วยดีเสมอมา เทอมหน้าไม่เจอกันแล้วนะคะยาย เหงาๆก็แวะมานะคะ ทุกคนที่บ้านทุ่งยินดีต้อนรับยายค่ะ